สวัสดีครับ กับรถ HONDA CITY ปี 03 ถึงปี 07 นะครับ กับเครื่องเล่นจอ Android ขนาด 9 นิ้วมาพร้อมกับชุดบล็อกหน้ากาก อันนี้ผมให้ดูในมุมเสยนะครับ ภาพไม่เป็นเงาดำนะครับ ตัวนี้อยู่ในมุมคนนั่งหน้าซ้ายนะครับ ภาพสีสวยสดใสนะครับ รายละเอียดภาพจะมากกว่าการบันทึกด้วยกล้องมือถือมากครับ สีจะสดกว่านี้นะครับ รายละเอียดของการเล่น YouTube อยู่ที่การเซตค่านะครับ การตั้งค่ารายละเอียด Setting นะครับ อย่างตอนนี้รายละเอียดอยู่แค่ 360 นะครับ แต่ถ้าเน็ตที่เราปล่อยให้มีความแรงมากกว่านี้นะครับ เราสามารถเซตได้ถึง 1080p รายละเอียด ภาพจะคมชัดกว่านี้มากนะครับ อย่างรายละเอียดของเส้นผม คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมก็คือ กล้องท้ายรถนะครับ กล้องรุ่นนี้มีเส้นกะระยะ มาพร้อมนะครับ ดูหนังฟังเพลงสนุกความบันเทิงบนรถของคุณ และรถที่คุณรักนะครับ สนใจติดต่อรถได้นะครับ ร้าน Autotech CarDesign 0636499956 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ